เดี๋ยวต้องหัดร้องเพลงถ้าไปกับเบาสวนยางบ่อยๆสงสัยจะร้องเพลงเก่งน่าดูเลยเนาะ ลอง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 ครับยายเล็ก แล้ว ประชุมสาย ลองลอง ประชุมสาย หาพี่เพียงเพียงใจฮะฮะ ใช่ตอนลงก่อนใช่ไหมคะตอนนี้พี่เพียงก็จะนอนแล้วเนาะ ลงลงลงเดี๋ยวโทรหาพี่เล็ก เกรงใจประชุมสายฮะฮะ พี่เพียงว่าไงคะ คุณก็อันนี้ก็ดึกแล้วคุณจะประชุมสายกันทำไมล่ะคะนี่ตอนนี้ก็ 4 ทุ่มแล้วเนาะ ประชุมสายไปไหนล่ะคะคุณ ประชุมสายไม่ได้หรอก ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ตอนนี้ก็ประชุมสายไม่ได้หรอกเด้อเพราะว่ามันดึกแล้วเนาะ ไว้พรุ่งนี้ค่อยประชุมสายหานะคะพี่เพียงใจเล็กชาแนลบอกว่าอะไรนะ ให้เหรียญทองมานะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ยายเล็กก็ว่าจะถอดกุญแจจะล้างกุญแจสักหน่อยยายเล็กยังไม่กล้าล้างเลยเนาะ เกรงใจเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณค่ะโอ๊ย42 นาทีไวมากเลยอ่ะ ขอบคุณ3 ล้านดวงตานะคะขอบคุณ15เลิฟนะคะขอบคุณค่ะ บ่าวสวนยางก็ พารวยบอกว่า วันนี้แมงเม่าออกมาเต็มหลอดไฟ เลยครับ ก็มันฝนตกเนาะคุณ ก็ปิดไฟก่อนสิคะเอาน้ำใส่กะละมังก็ได้ให้มัน ลงไปอ่ะ ถ้าคุณไม่เอากะละมังใส่น้ำนะแล้วมันจะบินอยู่อย่างนั้นแหละมันไม่หมดสักทีเนาะถ้าเอากะละมังใส่น้ำใส่ไว้อ่ะ มันก็จะหมดไปเรื่อยๆมันลงมาแล้วก็มัน ปีกมันเปียกอ่ะมันก็ไม่บินขึ้นมันก็ไม่บินขึ้นไปแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเยเล็กไปจัดการให้นะคะ บ่าวสวนยางพารวยบอกว่า คุยกับยายเล็ก สองคนก็ได้ เอาอย่างนั้นเลยเหรอแต่มันดึกแล้วนะคุณ แต่มันดึกแล้วนะ ยายเล็กก็จะนอนเหมือนกัน ตกลงจะไม่ให้นอนเลยเหรอ พี่เพนบ่าวสวนยางเขาจะไม่ให้หนูนอนเลยอ่ะ พี่เพน เพนสีพาเที่ยวพาเลาะบอกว่า คั่วกินอร่อยนะ อร่อยนะคะแมงเม่า อุ้ยถ้ากินเยอะก็เมานะคะพี่เพนพี่เพนกินด้วยเหรอคะแต่ถ้ากินเยอะก็เมาเหมือนกันนะ บ่าวสวนยางก็บอกว่าบ่าวสวนยางพารวยบอกว่าเยอะมากเยอะมากเลยครับ คุณเพนสี มีตัวใหญ่ตัวใหญ่ๆเลยแมงเม่านั่นแหละคุณ แมงเม่าตัวใหญ่ๆอ่ะตัวดำๆใหญ่ๆนะเอาไปคั่วอร่อยนะคะคุณ ยายเล็กเคยกินนะเมื่อก่อนยังเอาไปลนไฟเนาะเอาลนไฟตะเกียงเนาะเมื่อสมัยก่อนเนาะแล้วก็เอาลนแล้วก็เอามากินแต่กินเยอะก็ไม่ดีนะคุณกินเยอะก็เมาเหมือนกันเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณปิยะนะคะขอบคุณคุณบ่าวสวนยางนะคะขอบคุณคุณ อะไรนะ พี่เพนสี พารวยบอกว่า โอ้ยพี่เพนสีพารวย <laughs> จะพูดพี่เพนสีพารวยอีกแล้วเพนสีพาเที่ยวพาเลาะบอกว่า เด็กๆเคยกินแต่เดี๋ยวนี้ไม่กล้ากินแล้วค่ะ ใช่ใช่ค่ะพี่เพนไม่กล้ากินแล้วเนาะตอนนี้น้องเล็กยังไม่กล้ากินอึ่งก็ไม่กินเนาะอึ่งก็ไม่กินเหมือนกันนะคะพี่เพียงใจเล็กบอกว่า พี่เพียงใจเล็ก Channel บอกว่าอร่อยพี่เล็กชอบกินเอาละค่ะ